สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูพี่แจนอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องทศนิยมนะครับในวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มของทศนิยม 1 ตำแหน่ง ว่ามีขั้นตอนและวิธีการหาค่าประมาณอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ ไป นะครับ ตัวอย่าง จงประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มของ 5.7 นะครับ ในข้อแรกเนี่ยเดี๋ยวครูจะสร้างเส้นจำนวนให้นักเรียนได้เห็นก่อนว่า 5.7 เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเราจะเริ่มจาก เลขอะไร 5.7 มันเกิดจาก 5.0 ถึง 6.0 ใช่ไหมครับโดย ตั้งแต่ 5.0 เนี่ยมันก็จะเริ่มจาก 5.0 5.1 5.2 ไปเรื่อยๆจนถึง 5.9 แล้วก็ 6.0 นะครับทีนี้โจทย์ของเราอยู่ตรงไหนครับ 5.7 อยู่ใกล้กับอะไรมากกว่าใกล้กับ 5.0 หรือ 6.0 ใกล้กับ 6.0 มากกว่านะครับดังนั้น 5.7 อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 5 กับ 6 ใช่ไหมแล้ว 5.7 เนี่ยอยู่ใกล้ 6 มากกว่า 5 ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าค่าประมาณจำนวนเต็มของ 5.7 เนี่ย คือ 6 หรือ 5.7 ประมาณค่าใกล้เคียงได้เท่ากับ 6 นั่นเอง หนูเห็นเครื่องหมายเท่ากับที่เป็นรูปคลื่นนั่นไหม เครื่องหมายนี้แสดงค่าประมาณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ทีนี้ถ้าเราไม่วาดเส้นจำนวนบ้างเรามีวิธีการดูยังไงว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มของทศนิยม 1 ตำแหน่งนี้ มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่ ตัวอย่างจงประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 4 นะครับ เขาบอกว่าให้เราดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือส่วน 10 นะครับว่าอย่างเช่น 8.4 เนี่ย เขาบอกให้ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือหลักส่วน 10 หรือเลขอะไร เลขใช่ไหมทีนี้เลข 4 เนี่ย เราบอกว่าถ้า จำนวนนับเป็น 0 ถึง 4 เราให้ปัดลง ดังนั้นหลักส่วน 10 จะกลายเป็น 0 และหลักหน่วยยังคงเลขเดิม คือแต่ ถ้าหลักส่วน 10 นี้ 59 นะครับ บอกว่า ขึ้น ให้หลักส่วน 10 กลายเป็น 0 และบวก 1 ในหลักหน่วย ดังนั้นข้อนี้เนี่ย 4 ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ปัด ลงนั่นเองดังนั้น4จะกลายเป็น 0 ใช่ไหมครับแล้วก็หลักหน่วยยังคงเดิมก็คือ เป็น8เหมือนเดิมดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มของ 8.4 คือ 8.0 หรือ 8 นั่นเอง โอเคไหมครับไปดูกันต่อ ค่าประมาณจำนวนเต็มของทศนิยม 1 ตำแหน่งของ 13.7 ดังนั้นเขาก็บอกให้ดูเหมือนเดิมนะครับดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือในหลักส่วน 10 นะครับ ตอนนี้มันเป็นเลขอะไรครับหลักส่วน 10 เราเป็นเลข 7 เหมือนเดิมเลยถ้าเป็น0ถึง4เราให้ปัดลง ถ้า5ถึง9เราให้ปัดขึ้นและบวก1ในหลักหน่วยใช่ไหมดังนั้นเลข 7 อยู่ในปัดขึ้นหรือปัดลงครับ อยู่ในปัดขึ้นดังนั้น 7 จะกลายเป็น 0 แต่เราบอกว่าบวก 1 ในหลักก็ในหลักหน่วย 13 บวก 1 จะกลายเป็น 14 นั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 14 0 เคียง นะครับ ยากไหมครับ เราเปรียบเทียบทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือในหลักส่วน 10 ถ้าเป็น0ถึง4ให้ปัด ลงถ้าเป็น5ถึง9ให้ปัดขึ้นบวก 1 ในหลัก หน่วยไปโอเคไหม มาดูตัวอย่างอันนั้นนะครับ จงประมาณจำนวนเต็มข้อต่อไปนี้ นะ ที่ 1 5 3 8 ให้ดูทศนิยมตรงไหนครับ ตำแหน่งที่ 1 เลข 3 3 ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัด ลงดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 15 โอเคไหม หลักอื่นเป็นหลักที่อยู่ทางขวาให้เป็น0หมดเลยนะครับต่อไป 49.5 นิยมตำแหน่งที่ 1 หรือหลักส่วน 10 เป็นเลข 6 ปัดขึ้นหลักหน่วย หลักส่วน 10 เป็น 0 บวก 1 ในหลักหน่วยดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 50 โอเคไหมต่อไป 23.093 หลักส่วน 10 เป็นเลข 0 ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยปัดลงตอบ 23 นะครับ ข้อต่อไป 187.489 ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือหลักส่วน 10 เป็นเลข 4 ดังนั้นอันนี้ปัดลง หลักหน่วยยังคงเดิมดังนั้นตอบ 87 ข้อสุดท้าย 99.501 ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เป็นเลข 5 ปัดขึ้น หลักส่วน 10 เป็นเลข 0 บวก 1 ในหลักถัดไป ดังนั้น 99 บวก 1 ก็กลายเป็น 100 นั่นเอง โอเคไหมครับ ยากไหมเอ่ย ทีนี้เราไปสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สรุป การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มของทศนิยมหลายตำแหน่งเนี่ยให้พิจารณาเฉพาะเลขโดดในหลักส่วน 10 ของทศนิยมนั้น นะครับ ถ้าเลขโดดในหลักส่วน 10 เป็นเลข0ถึง4ให้ปัดลง คือหลักหน่วยยังคงเดิมและหลักส่วน 10 กลายเป็น 0 ถ้าเลขโดดในหลักส่วน 10 เป็นเลข5ถึง9เราให้ปัดขึ้น ก็คือ หลักหน่วยเพิ่มขึ้น 1 หน่วย หลักส่วน 10 กลายเป็น 0 นั่นเองนะครับ ในวันนี้ เราเพิ่งเริ่มเรื่องในของการประมาณค่าใกล้เคียงเนาะดังนั้นนักเรียนลองดูทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชำนาญและเราไปเจอกันในการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนหลักไปนะครับสำหรับแค่นี้สวัสดีครับ